ที่ดินที่ได้รับอนุญาตให้จับจองเพื่อทำประโยชน์ในเขตทรงสงวน ซึ่งเป็นที่เขาเนี่ยสามารถจะนำไปออกโฉนดที่ดินได้หรือไม่ สำหรับในประเด็นนี้นะครับ ผมได้นำเอาแนวคำพิพากษาของศาลปกครองสูงสุดที่อ 400/2561 ซึ่งเป็นกรณีศึกษานะครับนำมาพูดคุยกันนะครับ ก็คือการ ที่ดินเนี่ยมีการจองทำประโยชน์นะครับ ซึ่งเป็นที่เขาถามว่าสามารถจะออกโฉนดได้หรือไม่ ศาลได้วินิจฉัยดังนี้นะครับ การที่กองทัพเรือเนี่ยเขาได้ออกใบอนุญาตให้ราษฎรจับจองที่ดินในเขตทรงสงวนอำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี เป็นเพียงการให้ราษฎรเนี่ยมีสิทธิ์ครอบครองทำประโยชน์ในที่ดินดังกล่าวโดยชอบ ส่วนการที่ผู้ได้รับอนุญาตจะนำที่ดินดังกล่าวมาขอออกโฉนดที่ดินได้หรือไม่นั้น ต้องเป็นไปตามหลักเกณฑ์ที่ประมวลกฎหมายที่ดินและกฎกระทรวงที่เกี่ยวข้องกำหนดเอาไว้ ดังนั้นเนี่ยเมื่อปรากฏว่าที่ดินที่ได้รับอนุญาตให้จับจองในเขตทรงสงวนเป็นที่เขา กรณีจึงเป็นที่ดินอันเป็นสาธารณสมบัติของแผ่นดิน ซึ่งต้องห้ามมิให้ออกโฉนดที่ดินตามข้อ 14 ของกฎกระทรวงฉบับที่ 43 พุทธศักราช 2537 ออกตามความในพระราชบัญญัติให้ใช้ประมวลกฎหมายที่ดิน พุทธศักราช 2497 ผู้ได้รับ ใบอนุญาตย่อมไม่อาจจะนำที่ดินดังกล่าวเนี่ยไปขอออกโฉนดที่ดินตามมาตรา 58 ประกอบกับมาตรา 58 ทวิ แห่งประมวลกฎหมายที่ดินได้ การที่เจ้าพนักงานที่ดินยกเลิกคำขอออกโฉนดที่ดินของผู้ฟ้องคดีเนี่ยจึงเป็นการกระทำที่ชอบด้วยกฎหมายแล้วนั่นเอง เพราะฉะนั้น คำตอบนะครับไม่อาจที่จะนำที่ดินดังกล่าวเนี่ยไปขอออกโฉนดที่ดินได้ เนื่องจากเป็นที่ดินอันเป็นสาธารณสมบัติของแผ่นดิน และต้องห้ามมิให้ออกโฉนดที่ดินนั่นเองนะครับ